วันนี้เป็นงานครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีเซ็นทรัลนะคะ ก็เป็นห้างที่มอบจากความสุขให้กับคนที่มาเดินนะคะ รวมถึงมิวเองด้วยที่แบบตั้งแต่เกิดมาคือมีห้างเซ็นทรัลอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อมิวเองก็ผูกพันกับเซ็นทรัลมากค่ะ ก็คือมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นมากับเพื่อนนะคะ จนแบบแต่งงานมาเดท มีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมาที่ห้างเซ็นทรัลอยู่ก็เป็นห้างที่ให้ความสุขกับมิวทุกครั้งที่มาค่ะ
อ่าวันนี้ก็เลยมาธีมชุดสีแดงเข้ากับธงเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าถ้านึกถึงแบบเซ็นทรัลต้องนึกถึงสีแดง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาในชุดสีแดงเลยค่ะ
เชิญชวนขาช็อปหน่อยค่ะ
ค่ะก็ขาช็อปนะคะที่เป็นลูกค้าเซ็นทรัลนะคะ ก็มาเซ็นทรัลนะคะ ตอนนี้นะคะ เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ ก็เชื่อว่าเขามีโปรโมชั่นมากมาย แล้วก็เซ็นทรัลก็จะมีของแบบที่นำสมัย แล้วก็ของใหม่ๆมาตลอดนะคะ ก็เอ่อมาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะที่ห้างเซ็นทรัลค่ะ
อ่าถามถึงน้องมารินหน่อยเป็นยังไงบ้างตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
อ่ะ
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งเดือนค่ะ
อ่ายังเห่ออยู่ไหมตอนนี้
เห่อตลอดเวลา <laughs> แบบก่อนหน้าที่จะมีลูกใช่ไหมคะ เราก็จะแบบได้ยินคนบอกว่าเวลามีลูกจะหลงลูกมาก เราก็ฟังแล้วเราก็หรอ แต่พอแบบมีหลงจริงๆด้วย
เป็นจริง มันหลงผ่านหลงผ่านไหนมิวค่ะหมายความว่าแบบห่างเขาไม่ได้หรอ
หลงทุกทาง หลง
ทำอะไรก็น่ารักไปหมด
ทำอะไรก็น่ารักไปหมดแค่แบบเขาลืมตามามองเราก็น่ารักแล้วอะหรือแบบบางทีเดินเดินเดินหกล้มก็น่ารักคือคือน่ารักไปหมดเลยอะกินข้าวหรืออะไรเงี้ยน่ารักแบบกลายเป็นแบบติดลูกไปโดยไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบจะเป็นแบบนี้ได้
เออ อย่างเวลาเวลาออกมาทำงานอย่างเงี้ยแล้วต้องห่างลูกเงี้ยมันจะต้องแบบนานไหมกว่าจะแบบว่าแม่จะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดตอนออกจากบ้านนะคะแล้วลูกตื่นอยู่อะล่ำลากันนานมาก
เออ
แล้วตอนนี้เขาเริ่มรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะเขาก็อยากจะออกมากับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ต้องแบบอาพาเดินออกไปส่งข้างหน้า แล้วก็แบบพากลับเข้าไปบ้านอะไรแบบเนี้ย
เออ
แล้วอย่างที่ตอนไปเสียเพื่อนที่ไปสามสี่วันอันนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยต้องวิดีโอคอลตลอดเวลา
ใช่ วิดีโอคอลตลอดค่ะไปฝากพามารินไปฝากบ้านคุณตาคุณยายค่ะคือพ่อแม่ของมิวก็บ้านนั้นก็คือจะมีความสุขไปเลยจนแบบว่าเราไปเที่ยวกลับมาเขาก็แบบ
เออ
ไม่อยากคืน
ยังไม่อยากคืน <laughs> ใช่ไม่อยาก
เออ
พี่มิวห่าง
คืน
อันนี้คือ
ห่างลูกสุดกี่วันคะนานสุด
สามคืนนะคะสองสามคืน
โอ้
ใช่ก็ดูกล้องวงจรปิดตลอดค่ะ
อันนี้ โอ้อยู่ในสายตาตลอดเวลา
ก็จะตลอดเวลาแล้วก็เวลาไปอยู่กับบ้านคุณตาคุณยายใช่ไหมคะก็เขาก็จะถ่ายวิดีโอมาแบบอัปเดตตลอดเวลา
ตอนนี้มือถือเต็มเต็มหรือยังคะ
รูปแบบเป็นแสนรูป <laughs> เยอะมากเราไม่กล้าลบด้วยคือเรารู้สึกว่าทุกรูปเขาแบบน่ารักไปหมดเลยบางทีลูกหลับตาแบบอะไรเงี้ยก็ยังน่ารัก
เออ
คือเรียกว่าแบบถ่ายจับมือถือถ่ายได้ตลอดเวลาทุก
ไม่กล้าลบ
moment
ใช่ใช่ใช่ถ่ายเยอะมากเลยค่ะถ่ายตลอดเวลาเลยอะ
เขาสู้กล้องไหมคะพี่มิว
สู้อยู่นะ
เล่นกล้องเก่งไหม
หนูรู้สึกว่าเขาก็เล่นกล้องอยู่นะอาจจะด้วยความที่แบบว่าเวลาเราถ่ายเราอาจจะแบบเซลฟี่อะไรเงี้ยเขาได้เห็นหน้าตัวเองเขาก็จะแบบมอง
เออมิวเองแต่
แล้วตอนนี้แบบเขาเขาวิ่งเก่งไหมต้องวิ่งไล่จับมันขนาดไหน
อะไรนะคะ
ต้องวิ่งไล่จับเขาขนาดไหนตอนนี้
โอ้ ตอนนี้เดินเก่งมากๆเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือแบบว่าต้องตามตามประกบเลยอ่ะ เพราะว่าแบบกำลังซนแล้วก็กำลังเดินเก่งคิดว่าตัวเองแบบคิดว่าตัวเองเดินเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีก็จะแบบปีนโซฟาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนนี้ต้องแบบตามประกบตลอดเวลาห้ามคลาดสายตาเลย
แสดง แสดงว่า happy ขนาดนี้ก็คือคนที่สองก็คืออีกไม่นานนะเนาะ
ก็เดี๋ยวต้องมาค่ะ แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่
อุ้ย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังแบบ คุยกับพี่เซนอยู่ค่ะ ว่าจะแบบเว้นกันกี่ปีดีถึงจะแบบเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่เห็นล่าสุดเหมือนแซวลูกตัวเองว่าผมน้องยังไม่มา
ใช่
ยังไงเอ่ย
เหมือนแม่ผมผมน้องมาช้า
อ่า
แล้วก็คุณแม่มิวก็บอกว่ามิวก็มาช้าเหมือนกัน
เออ
มิวตอนแบบตอนเกิดมาก็คือหัวล้านเปล่า <laughs> แล้วผมขึ้นช้าด้วยค่ะ
เออ
แล้วก็แล้วก็คุยกับหลาย ๆ คนก็บอกว่าขึ้นช้าเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวมามาแบบมาแน่นเลยอะไรเงี้ยเอออ่ะรอดู
เราได้ใช้แบบว่าสมุนไพรไหมคะสมุนไพรอย่างดอกอัญชันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ เคยเคยอยู่พักหนึ่งค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่ต้องไปทำอะไรมาเดี๋ยวมันมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวมาเอง
แต่เราก็ไม่ได้
ไม่ต้องไปห่วง
เราก็ไม่ได้นอยใช่ไหมว่าผมลูกเรามาช้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยนะ แต่ว่า เราก็รอเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมาสักที
เออ
แรกๆเราก็ว่าเออ มันก็ดีนะ แบบพอเป็นแบบเป็น baby แล้วยังไม่มีผมมันก็ดูแบบเป็น baby ดีน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักดี
แต่ว่าอันเนี้ยขวบหนึ่งแล้วผมยังไม่มาเลยนะลูก
ตอนนี้ซื้อที่คาดผมซื้อกิฟอะไรรอหรือ
ซื้อรอแล้ว
รอแล้ว
คลิปเนี่ยซื้อรอแล้วยังไม่แบบยังไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้ทีเนี้ยมันยังมีคนที่ทักผิดว่าเป็นเด็กผู้ชายไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
มันมีคนที่ทักว่าเป็นเด็กผู้ชายไหมพอแบบ
ก็มีบ้างค่ะบางทีแบบคนก็มาถามว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะอะไรอย่างเงี้ย
บอกผู้หญิงค่ะ
ใช่แล้วเราก็ติดโบแล้วนะเขาก็ยังถามอยู่
เออ โอเค
อะอย่างคนที่สองว่ามันต้องเป็นเป็นภายในปีหน้าไหมหรือยังไงต้องดูแบบดูเขาเรียกว่า
เออ
อืม
ดูดูลัคนาราศีอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็คิดว่าอาจจะดูนะคะ เพื่อแบบเพื่อความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยดูว่าแบบควรจะมีปีไหนดีที่จะแบบเหมาะสมกับครอบครัวเราอะไรแบบนี้
แสดงว่าก็ดู
ได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ดูทุกมิติเลยถูกไหมคะนอกจากทางดูทุกมิติเลยทั้งการแพทย์การทำงานเราแล้วก็ดวงด้วย
อะไรนะคะ <laughs> ใช่ก็ก็ดูแบบ รับขวัญอะไรแบบนี้ค่ะ
รับขวาน โอเคขอบคุณค่ะ